ปวดหลังปวดเอว เส้นยึดเอ็นตึง ปวดแข้งปวดขาลองพอเถอะเจ้า ใจ๊เหง้าของเปิ้นเนี่ย สวัสดีเจ้า ปะกับพัดแถมแล้ว phatta supasit เจ้า วันนี้พัดพาคุณผู้ชมมาดูว่านไพลดำเจ้า ต่างบ้านพัดจะฮ้องว่าปูเลยแดง ลักษณะเปิ้นจะเป็นแบบนี้เจ้า จะต่างจากไพลที่เราใช้เป็นสมุนไพรประคบ หรือว่าใช้อบใช้นวดทั่วไปเนาะ ไพลนั้นใบมันจะยาวกว่านี้เจ้า บ่ได้ใบกว้างแบบนี้เนาะ ไพลทั่วไปที่เราปลูกตามบ้านนะเจ้า เป็นสมุนไพรช่วยประคบ จะแตกต่างจากไพลดำแบบนี้ หรือว่าปูเลยแดงนะเจ้า แต่เป็นคนละชนิดกับกระทือนะเจ้าเนอ ว่านไพลดำมีอยู่สองแบบ อย่างที่พัดเคยบอกไปแล้วเนาะ เพราะว่าพัดเคยทำคลิปลงไปแล้วเจ้า อันนี้ก็เป็นไพลดำ หัวเปิ้นจะสีม่วงอมน้ำตาลเจ้า ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ฝนตกแบบนี้ หัวของเปิ้นสีอาจจะจางๆหน่อยเจ้า แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งหรือว่าเข้าหน้าหนาว สีของเปิ้นจะชัดเจนเจ้า สำหรับสมุนไพรไพลดำหรือว่าปูเลยแดงนั้น มีสรรพคุณทางยาค่อนข้างเยอะเจ้า พัดเคยทำคลิปลงไปแล้ว สรรพคุณต่างๆของเปิ้นเนาะ แต่วันนี้ท่านใดที่มีอาการปวดหลังปวดเอว เส้นยึดเอ็นตึง เราจะใช้เหง้าของเปิ้นแบบนี้เจ้า ขุดเหง้าของเปิ้นออกมาแบบนี้เลย จากนั้นก็ล้างให้สะอาด ปอกเปลือกเปิ้นออกเนาะ ที่ดำๆเอาไอ้อย่างเศษบริเวณตรงนี้เจ้า ปอกผิวปอกไอ้อย่างเปิ้นออกให้หมดเลย จากนั้นก็เอาไปตำเจ้าสักหนึ่งแง่ง แง่งขนาดนี้เจ้า เนี่ย แง่งขนาดนี้เนาะ เอาไปตำตำตำให้ละเอียดเลยเจ้า ผสมเหล้าขาวน้อยหนึ่ง จากนั้นก็กรองเอาแต่น้ำมากินเจ้า ก่อนอาหารเน้อ ครั้งละสามช้อนโต๊ะ วันละสามเวลาเจ้า เจ้ากลางวันเย็นเนาะ อาการต่างๆที่ท่านเป็น บอกว่าจะปวดหลังปวดเอว เส้นยืดเอ็นตึง ปวดแข้งปวดขา ลองพอเถอะเจ้า ใจ๊เหง้าของเปิ้นเนี่ย สูตรนี้เด็ดแท้ๆเจ้าคุณผู้ชม ถ้ามีไพลดำหรือว่าปูเลยแดงนั้น ลองพอเน้อ ใจ๊สมุนไพรไพลดำนะเจ้า หรือว่าปูเลยแดงเนี่ยเนาะ เห็นผลชัดเจนเจ้าคุณผู้ชม ฝากบอกต่อกันไปตัวเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีเจ้า